นิทานธรรมะ เรื่อง ต่ำต้อยบ่เจียมตั๋ว ทัททรชาดก เมินมาแล้ว ปางเมื่อพระเจ้าพรหมทัตทรงครองราชสมบัติในพระนครพาราณสี พระบรมโพธิสัตว์เกิดในกำเนิดของราชสีห์ในประเทศเขตป่าหิมพานต์ ได้เป็นเจ้าแห่งราชสีห์จำนวนมาก พญาราชสีห์นั้นมีราชสีห์บ่ใจ้น้อยเป็นบริวารพำนักอาศัยอยู่ในถ้ำเงิน และในตี้บ่ห่างไกลจากถ้ำของพญาราชสีห์นั้น มีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่ง ครั้นอยู่มาวันหนึ่ง ฝนได้ตกลงมาแล้วก็หยุด ราชสีห์กู้ตั๋วมาประชุมกั๋น ตัดประตู๋ของถ้ำของพญาราชสีห์นั้นแล บรรลือสีหนาทเล่นหยอกล้อกั๋นต๋ามประสาราชสีห์ ในเวลาตี้ราชสีห์นั้นบรรลือสีหนาทเล่นกั๋นอย่างนั้น แม้สุนัขจิ้งจอกตั๋วนั้นก็หอนตวย ราชสีห์ตังหลายได้ฟังเสียงของมันก็เกิดละอายใจ๋ว่า แม้สุนัขจิ้งจอกตั๋วนี้ก็หอนแข่งกับเฮา จึงพากั๋นนิ่งเสีย ในเวลาตี้ราชสีห์เหล่านั้นนิ่ง ราชสีห์น้อยลูกของพญาราชสีห์โพธิสัตว์ ก็ได้ถามป้อว่า ป้อครับ ราชสีห์เหล่านั้นบรรลือสีหนาทเล่นหยอกล้อกั๋นอยู่ต๋ามประสาราชสีห์ ได้ยินเสียงของสัตว์ตั๋วนี้แล้วก็ปากั๋นนิ่งด้วยความขวยเขิน สัตว์ตั๋วนี้มันจื้ออะหยัง เยียะหื้อคนอื่นฮู้จักด้วยเสียงของต๋นดังนี้ แล้วกล่าวคาถาตี้นึ่งว่า ไขหนอ ทำทัททรบรรพตหื้อสั่นสะเทือนด้วยเสียงก้อง ขนาดตี้ว่าพวกราชสีห์ยังบ่กล้าบรรลือเสียงนั้นตอบ ข้าแต่ป้อผู้เป๋นจอมมฤคสัตว์ตั๋วนั้น มันจื้ออะหยังครับ ครั้งนั้นพญาราชสีห์ฟังกำของลูกเจ้นนั้น จึงกล่าวคาถาใจ๋ความว่า ลูกเหย สัตว์ตั๋วนั้นมันคือสุนัขจิ้งจอก เป๋นสัตว์ประเภทต่ำทรามกว่าเนื้อทุกจ๋ำพวก มันหอนเหล่าราชสีห์ตังหลายสะอิดสะเอียนชาติกำเนิดของมัน จึงนิ่งเฉยอยู่ นิทานธรรมะเรื่องต่ำต้อยบ่เจียมตั๋วนี้ พระบรมศาสดาประทับอยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร ทรงปรารภภิกษุจื้อว่า โกกาลิกะ ทรงเล่าประทานไว้ ซึ่งมีเรื่องเล่าย่อดังนี้ ในคราวครั้งนั้น พวกภิกษุผู้เป๋นพหูสูตมีก๋านศึกษาพระธรรมวินัยมามาก ปากั๋นนั่งอยู่ตี้ปื๊นหินอ่อน กล่าวพรรณนาบทพานในท่ามกลางสงฆ์เจ้นเดียวกับราชสีห์หนุ่มบรรลือสีหนาท และเจ้นเดียวกั๋นกับเทพผู้วิเศษบันดาลหื้อน้ำในอากาศตกลง อยู่ฝ่ายภิกษุจื้อโกกาลิกะ ครั้นเมื่อภิกษุเหล่านั้นกล่าวพรรณนาบทพาน บ่ฮู้ว่าตั๋วเก่าเป๋นคนบ่เอาไหน กึ๊ดว่าแม้แต่ เฮาก็จักพรรณนาบทพาน จึงได้เข้าไปยังในชุมนุมของภิกษุตังหลายกล่าวว่า ภิกษุตังหลายบ่ยอมหื้อโอกาสพรรณนาบทพานเถิงแก่เฮา ถ้าภิกษุตังหลายพึงหื้อโอกาสพรรณนาบทพานแก่เฮาไซร้ แม้เฮาก็พึงกล่าวบ้าง อ้างจื้อภิกษุสงฆ์ เที่ยวอู้ไปเรื่อยเปื่อยในตี้นั้นๆ กำอู้นั้นของพระโกกาลิกะเป๋นตี้ฮู้กั๋นไปทั่วในหมู่ภิกษุ ภิกษุตังหลายจึงตกลงกั๋นว่า หมู่เฮาจักทดลองพระโกกาลิกะนั้นดูก่อน จึงกล่าวอย่างนี้ว่า ดูก่อนท่านโกกาลิกะ วันนี้ท่านจุ่งกล่าวบทพรรณนาบทพานแก่สงฆ์ พระโกกาลิกะนั้นบ่ฮู้ขีดความสามารถของตนเลย ฮับปากว่าตกลง กึ๊ดในใจ๋ว่าวันนี้เฮาจักพรรณนาบทพาน จึงได้ดื่มข้าวต้ม เคี้ยวของขบเคี้ยวปอสบายตั๋ว แล้วก็ได้ฉันภัตตาหารด้วยแก๋งเป๋นตี้ถูกปากถูกใจ๋ทีเดียว เป๋นก๋านเตรียมก๋ายเตรียมใจ๋หื้อกระฉับกระเฉง เมื่อพระอาทิตย์ล่วงลับขอบฟ้าเถิงเวลาป่าวประกาศเจิญจวนมาฟังธรรม ภิกษุสงฆ์ก็มาประชุมกั๋นพร้อมหน้า พระโกกาลิกะนั้นก็นุ่งผ้าสาวกะเนื้อดีสวยงามเป๋นพิเศษ ครองจีวรสีเหมือนดอกกรรณิกา เข้าไปยังท่ามกลางประชุมสงฆ์ไหว้พระผู้เฒ่าแล้วขึ้นสู่ธรรมาสน์จั๊นดี ซึ่งตกแต่งไว้ในรัตนมณฑป ซึ่งประดับประดาไว้เรียบร้อย ถือพัดอันวิจิตรกึ๊ดว่าเฮาจักพรรณนาบทพานแล้วนั่งอยู่ในขณะนั้นแล เหงื่อได้ไหลออกจากศีรษะของภิกษุโกกาลิกะนั้น ท่านเกิดความขี้ขลาดขึ้นมา พอกล่าวบทแรกแห่งคาถาต้นก็นึกเถิงบทต่อไปบ่หัน ต้านตั๋วสั่นลงจากอาสนะอายเต๋มตี้ จึงได้หลีกออกจากตี้ชุมนุมสงฆ์ เข้าไปสู่บริเวณของตน ภิกษุผู้เป๋นพหูสูตรูปอื่น ต้องทำหน้าตี้พรรณนาบทพานแตน จ๋ำเดิมแต่นั้นมาภิกษุตังหลาย จึงทราบว่าภิกษุจื้อโกกาลิกะนั้นเป๋นคนบ่เอาไหน บ่เข้าท่า บ่สามารถดังตี้อู้ อยู่มาวันนึ่งภิกษุตังหลายสนทนากั๋นในโรงธรรมว่า ดูก่อนท่านผู้มีอายุตังหลาย ต๋อนแรกความตี้ต้านโกกาลิกะเป๋นคนประเภทบ่เอาไหน หมู่เฮาก็ดูบ่ค่อยออก แต่บัดนี้ต้านโกกาลิกะบรรลือเองจ๋นเป๋นตี้ฮู้กั๋นแจ่มแจ้ง พระบรมศาสดาเสด็จมาตรัสถามว่า ดูก่อนภิกษุ บัดนี้เธอตังหลายนั้นสนทนากั๋นด้วยเรื่องอะหยัง เมื่อภิกษุตังหลายกราบทูลเรื่องตี้สนทนากั๋นหื้อทรงทราบแล้ว จึงได้ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุตังหลาย ภิกษุจื้อว่าโกกาลิกะบรรลือแล้วเป๋นตี้ฮู้ทั่วกั๋น บ่ใจ้แต่ในบัดนี้เต้านั้น เถิงในก๋านก่อนเธอก็บรรลือแล้ว และปรากฏเป๋นตี้ฮู้เช่นเดียวกั๋นดังนี้ จึงได้ทรงนำนิทานธรรมะเรื่องต่ำต้อยบ่เจียมตั๋วมาเล่าประทานแก่ภิกษุตังหลายดังตี้เล่าจบไปแล้ว นิทานธรรมะเรื่องนี้หื้อสาระตี้เป๋นคติเตือนใจ๋ดังนี้ 1. ราชสีห์เป๋นสัตว์มีอำนาจ เป๋นเจ้าป่า ส่วนสุนัขจิ้งจอกเป๋นสัตว์ชั้นต่ำ เพราะความบ่เจียมตั๋ว มันจึงหอนยกต๋นเทียมเต้าราชสีห์ เช่นเดียวกับคนตี้ต่ำต้อยด้อยศักดิ์บ่เจียมตั๋วชอบยกตนเทียมท่าน จ๋นผู้ใหญ่เกิดความรำคาญแล้วก็ป่อยไปต๋ามเรื่อง บ่อยากตอแยตวย ซึ่งบางครั้งคนเช่นนั้นก็เหลิงทะนงต๋นว่าตั๋วเก่าเป๋นคนสำคัญ แม้แต่ผู้หลักผู้ใหญ่ยังเกรงใจ๋ แต่ในความเป๋นจริงแล้วท่านเบื่อหน่ายรำคาญใจ๋มากกว่า 2. คนโง่เห็นคนอื่นนิ่งนึกว่าเขากั๋ว แต่ฉลาดเห็นคนอื่นนิ่ง กลับเอามาคบคิดพิจารณาข้อบกพร่องของตั๋วเก่าว่าข้อบกพร่องอะหยัง เขาจึงนิ่งเฉย บ่สนใจ๋ใยดี บ่ทักบ่ถาม และจะหันบุคคลนั้นเป๋นบุคคลตี้ตั๋วบ่พึงล่วงเกินละลาบละล้วง มีแต่จะแก้ไขปรับปรุงบุคลิกภาพของตั๋วเก่า หื้อเข้ากับเขาได้ด้วยก๋านปรับตั๋วและยืดหยุ่น ถ้ากระด้างเกินไปก็อ่อนโยนเข้าไว้ อ่อนแอเกินไปก็ทะมัดทะแมงขึ้นมาพ่อง อู้นักล้ำไปก็ฮู้จักประหยัดกำอู้ อู้น้อยเกินไปก็เพิ่มประมาณกำทักทายปราศรัยหื้อคนอื่นหันว่าเฮามีความจริงใจ๋ต่อเขา มีความบริสุทธิ์ใจ๋ในก๋านคบหากั๋น เพียงเต้านี้ก๋านอยู่ร่วมกั๋นของสังคมมนุษย์ก็ราบรื่นขึ้น น่าอยู่ขึ้นบ่ใจ้น้อย